ชื่อกมลชนกอุดรทรัพย์นะคะ ชื่อเล่นชื่ออีฟค่ะ ทำเกี่ยวกับเกมพัฒนาคำศัพท์ภาษาอังกฤษสำหรับเด็กประถมป .สี่ นะคะ โดยใช้ Unity แล้วก็ใช้ภาษา C Sharp ค่ะ จะเป็นเกมที่มี สี่ รูปแบบค่ะ โดยเน้นแอนิเมชันที่น่าสนใจใน สี่ รูปแบบนี้นะคะ เช่นเกม Word Supermarket นะคะ เน้นคำศัพท์เกี่ยวกับหมวดหมู่ของ Supermarket ค่ะ โดยตัวเกมนะคะจะมีฟังก์ชันแอนิเมชันที่แตกต่างจากฟังก์ชันอื่นๆนะคะ ก็คือมีการ action กับตัวผู้เล่นนะคะ ก็คือเหมือนว่าเวลาเราเล่นไปแล้วเรามีแอนิเมชันที่น่าสนใจค่ะ ก็คือปัญหาเกี่ยวกับการทำงานนะคะ ก็คือเราเป็นฝ่าย coding ค่ะ ก็คือการที่ต้องบีฟงานจากเพื่อนใช่ไหมคะ บางอย่างเราสามารถทำได้และบางอย่างเราสามารถเราไม่สามารถทำได้ค่ะ ต้องคุยกับเพื่อนว่าสิ่งที่เพื่อนบีฟมาเนี่ยเราทำได้หรือไม่ได้ เพื่อช่วยกันแก้ปัญหาในทางที่ดีขึ้นนะคะ อย่างเช่น ถ้าตรงนี้ทำไม่ได้ก็ทำในแบบที่ใกล้เคียงที่เราสามารถทำได้ค่ะ อย่างแรกก็คือเราต้องรู้จักหาความรู้รอบตัวค่ะ ก็คือบางปัญหาเราไม่สามารถแก้ไขได้ ก็ต้องไปหาความรู้ข้างนอก เพื่อที่จะนำมาแก้ไขปัญหาที่เราเจอค่ะ แล้วก็ต้องรู้จักยืดหยุ่นในการทำงาน เรียนรู้ข้อมูลจากภายนอกบ้าง หรือว่าถามจากเพื่อนบ้างค่ะ ก็คือตัวงานของเราเป็นเกี่ยวกับคำศัพท์แยกหมวดหมู่ใช่ไหมคะ ก็อยากให้แอปพลิเคชันของเราเนี่ยมีหมวดหมู่คำศัพท์ที่เพิ่มเติมมากกว่านี้ค่ะ อาจจะมีเกี่ยวกับสถานที่หรือว่าการท่องเที่ยวหรือว่าฤดูเพิ่มขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ ชอบงานของกลุ่ม Wonder Tales ค่ะ ที่เป็นงานเกี่ยวกับการให้ครอบครัวได้มามีส่วนร่วมในการแต่งนิทานร่วมกันค่ะ เวลาเกี่ยวกับครอบครัวหรือว่าลูกๆเนี่ยมันค่อนข้างน้อยค่ะ อะไรประมาณนี้ก็เลยอยากให้แบบ มีแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ครอบครัวได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ